เป็นจังได๋เนาะหม้อนี่เนาะซิมเบิ่งก่อนนะพอดีบ่นี่ เอ้าก็เป็นจางๆว่ะ
มันจะได้กินง่ายป่ะอยู่นี่เฒ่า
เอาเดี๋ยวเอาเกลือใส่ก่อน
เที่ยวเอาแตะเกลือใส่สิบ่หัวหลกหัวหล่อนบ่
ซิมมืออีกก่อนซั่น เออพอดีแล้วบัดนี้แซ่บๆเฒ่า
แซ่บแล้วบ่
แซ่บแล้วแซ่บ
โอ้ บ่ได้แท้ มันแซ่บน้ำคำแอวเนาะ
ก็บ่ล่ะเนาะ เอาเครื่องปรุงใส่มันก็แซ่บเติมมันสิมาแซ่บน้ำคำแอวจังได๋โดนี่
บ่แม่นความหมายมันแหม แซ่บน้ำ คำแอวซิม
บ่แม่น
บ่แม่นจังได๋คำแอวดอกจอกข่อยเห็นเจ้าซิมยามใดก็คำแอวยามนั้นมาข่อยซิมมันกันน่ะ
เอามาซิมเบิ่งดูเจ้าสั่นเจ้าสิค้ำแอวคือข่อยบ่
โพดโพดแท้เหรอ แม่นี่ต้มโดนปานนี้มันก็บ่ธรรมดาแล้วเว้ย
นั่นแต่เจ้าก็ยังค้ำ
เว้ย เอ้าข่อยค้ำตะเหิงว่ะ แม่นอยู่บ่เหรอเดี๋ยวขอลองมาใหม่ซะก่อน ไปสดฮ้อนมันเย็นก่อนเนาะโอ้ยบีแตกโอ้ยนายเด้ ต้มไก่ตัวบักใหญ่นึง บีคือสิซ้ำนี่เนาะ
นั่นเห็นบ่แต่เจ้าก็ยังค้ำเนี่ย
เย้ย เย้ย เอ้า บ่ได้แท้มันเป็นน้ำ ค้ำแอวซิมตัวนี้
เออ
คันบ่ค้ำแอวนี่ซิมบ่ได้
บ่ค้ำแอว
พ่อใหญ่มอนยายยัง
ก็ซิมบ่แซ่บ
เอาอสมมาแล้วบาดนี้
เฮ็ดหยังกันคือเสียงดังคักแท้
ใส่แนวฝากให้สร้างให้มาเอานำบ่เนี่ย
นี่เด้วีบันเทิงกับเลิฟฟ้า
โอ้ โอ้ไม่พลาดตัวนี้
เฮ็ดหยังกันก็ว่าคือเสียงดังแท้
อันนี้ โอ้ยพากัน เฮ็ดแนวกินว่าได้กินข้าวแลงซะดอกต้มไก่อยู่หั่นน่ะ
ฮะ
ต้มไก่มากินนำกันพอดีมันสุกแล้วนี่
ให้ข่อยซิมก่อน
เอาซิมหลายเทื่อแล้วนี่
ข่อยนี่เซฟระดับภัตตาคารบ่เด้อพ่อใหญ่มอน
เออพอดีด้วยเนาะเอาให้เราซิมเบิ่ง
อุ้ย หอมจังเลย
ซิมเถินโอ้ย ยังไปค้นอยู่
เป็นยัง
ว่าให้ทาเบิ่งนี่นะ
ถ้าเบิ่งอีหยัง
ซิมรสน่ะ เว้ย
คำแอลซี
คำแอลซิ ม
หยัง
บ่มีหยังดอก
แซ่บกูดอก
เอาซิมึงซิไปเรื่อยๆรถ เดี๋ยวไปหาถ้วยเจ้าไปเอา บ่วงมาเท่าเอาถ้วยเอาบ่วงมา
โอ้ยฝนตกแล้วพ่อใหญ่มอน
ไป
เข้าข้างในไปเฮา
เร็ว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 
โอ้ยฮ้อนโอ้ย